เรียกได้ว่าเป็นเพื่อนแท้พึ่งพากันได้ในยามยากจริงๆสำหรับความสัมพันธ์ที่รู้จักกันมานานๆของนักร้องนักแสดงหนุ่มหล่อบอยพิษณุและนักแสดงสาวสวยต้นหอมศกุนตลาที่ช่วงนี้หนุ่มบอยเจอปัญหามรสุมเข้ามาในชีวิตอย่างจังก็ได้เพื่อนสาวคนสนิทต้นหอมเข้ามาช่วยเหลือที่ล่าสุดทำเอาแฟนๆโฟกัสผิดจุดจากเรื่องดราม่าที่ชี้แจงอย่างจริงจังแฟนๆก็สังเกตไปถึงคิ้วของต้นหอมที่ดูสะดุดตาและซีนเผลอป้อนที่ตัดเอามาลงช่วงท้ายก็ทำเอาอดคิดไม่เบานะคะ
ทีนี้วันเนี้ยเรามาทำความเข้าใจกัน เราไม่ได้อยากตีกับใคร แล้วเราก็ไม่อยากจะ
เหนื่อยแล้วกูเหนื่อยแล้ว
มันเหนื่อยกับเรื่องนี้
กู
ก่อให้เกิดความเข้าใจผิดได้ ว่าคนก็จะถามว่าอ้าวพี่บอย
วันนี้เยอะมาก
ยังทำอยู่หรอพี่บอยยังไปต่อกับอันนี้หรอ อันนี้ใช่อันใหม่ที่พี่บอยทำไหมของบอยเป็นคำว่ามอนบอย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 ฉะนั้นอย่างนี้ใครก็ตามที่ ชื่นชอบ แซลมอนรสเก่าของบอยอยากจะอยู่ในแซลมอนวันต่อไปก็ได้ไม่ว่า ก็จะบอกว่าอันนั้นไม่ใช่ของบอย
ของผมเป็นแอดมอนบอยอย่างเดียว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 นะครับ
แต่ถ้ารู้สึกว่าชอบบอยอยากอุดหนุนบอย นั่นไม่ใช่ช่องทางของบอยนะคะ ก็เปลี่ยนมาที่ตัว A ข้างหน้าแล้วก็มอนบอยนะคะชี้แจง
ก็เลยอยากจะบอกว่าไม่ใช่ผมแล้วนะครับของผมมันจะเป็นแอดมอนบอยนะครับ MONBOY อย่างเดียวเลยครับโลโก้นี้นะครับ
ว่าโลโก้นี้ ก็ไม่รู้ว่าเราแตะออกมาเนี่ย
7,000 กว่า
เอาดี
จะ 8,000 ละ
มึงเจ็บ ๆอยากให้ขายของ
ก็เป็นคู่เพื่อนสีที่น่ารักมาก ต้นหอมอยู่ข้างๆบอยตลอดไม่ว่าจะทุกข์หรือสุข แฟนๆก็เชียร์แอบจิ้นอยู่เบาๆ ตั้งแต่สองคนนี้ยังโสด และตอนนี้ต่างคนก็ต่างโสดแบบสนิท ถ้าจะกลับมาจิ้นจะได้หรือเปล่าคะและแอดก็แอบคิดเบาๆ ซีนป้อนฉากสุดท้ายที่เห็นน่าจะเป็นช่วงทั้งคู่อัดคลิปวิดีโอชี้แจง แล้วบอยก็เผลอป้อนต้นหอมพอดี เลยตัดเอามาลง เรียกความฟินให้แฟนๆปิดท้ายคลิปหรือเปล่า ซีนหวานที่ไม่มีวันเป็นจริงแบบใดกันคะ ก็เห็นกันอยู่ว่าบอยป้อนต้นหอม แถมยังใส่ใจด้วยการรองมือกลัวหกอีกด้วย ก็นับได้ว่าคู่บอยต้นหอมเป็นเพื่อนต่างเพศที่สนิทกันมาก แบบถึงเนื้อถึงตัวกันแบบไม่คิดอะไร ที่ด้านแฟนๆก็แอบเชียร์แอบลุ้นอยู่ เลิกเป็นเพื่อน หันมาเป็นแฟนกันเถอะค่ะ แต่ก็อดคิดไม่ได้ว่าคู่นี้ น่าจะไม่กล้าล้ำเส้น friend zone หรือเปล่า เพราะถ้าเป็นเพื่อนคบกันไม่มีวันเลิกรา แต่ถ้าเป็นแฟนถ้าเลิกแล้วก็จบเลย